สวัสดีครับ พบกับผม JCPL หรือว่าครูใจปืนดีนะครับ ก็มีคนถามเข้ามาว่า หลังจากผ่านพ้นปี 2021 ไปแล้วเนี่ยการเมืองในพม่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์นะครับ แต่ผมเป็นในฐานะที่ผมเป็นชาวไตคนหนึ่งที่ติดตามข่าว แล้วก็คอยโทรหาถามพ่อแม่ผมที่อยู่ฝั่งนู้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ผมก็พอจะมีเหตุการณ์คร่าวๆที่จะมาพูดที่จะมาเล่าต่อกันฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้านั้นมันก็ไม่มีใครที่จะสามารถรับรู้ได้ 100% นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนั้น ก็ต้องขอขอบคุณน้องสิงหาจากเชียงใหม่ของเรานะครับ ก็ได้สปอนเซอร์มาหรือว่าได้ donate มา 300 บาทนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไป ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือ หรือว่าอยากจะ donate ช่องของเราให้มีต่อต่อไปต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถดูได้ตามรายละเอียดตรงนี้นะครับ คือ <coughs> ก็อย่างที่ว่าเลยนะครับ คือ ไม่ว่าจะการเมืองหรือว่าในเรื่องของอะไรก็ตามนะครับ เราไม่สามารถคาดเดาได้ เราไม่สามารถคาดเดาข้างหน้าได้ ให้มันแม่น 100% เป๊ะๆนะครับ แต่ก็ถ้าเราติดตามจากข่าวแล้วเนี่ยก็ พอจะมีอยู่ 3 ข้อที่ผมว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ กลุ่มติดอาวุธจะมีเพิ่มมากขึ้นประมาณอีกสัก 10 กลุ่มนะครับ ก็ ตอนเนี้ยกลุ่มติดอาวุธในพม่าเนี่ยในสหภาพเมียนมาเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50 กลุ่มนะครับทั้ง 7 รัฐนะครับไม่ต่ำกว่า 50 กลุ่ม แล้วทีเนี้ยหลังจากที่พม่าเข้ามายึดอำนาจแล้วเนี่ยประชาชนก็ขึ้นมาต่อต้านกันแบบใช้วิธีแบบสันติวิธีพอไม่ได้แล้วทีเนี้ยประชาชนก็พากันขึ้นมาจับอาวุธ แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มว่า PDF นะครับ PDF นี่ไม่ใช่มีแค่กลุ่มเดียวนะครับมี 10 กว่ากลุ่มนะครับตอนนี้นะครับมี 10 กว่ากลุ่ม เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผ่านไปปี 2 ปีปีนี้แล้วเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่จะเล็กลงนะครับ ยิ่งนับวันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จะยิ่งเติบโตขึ้น เติบโตขึ้นใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ พอขยายขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าการเมืองมันจะนิ่งแล้วถึงแม้ว่าการเมืองจะดีไอ้แล้วกลุ่มพวกนี้ เขาก็คงจะไม่วางอาวุธแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบปกติแล้วนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไร การที่เราได้จับอาวุธมันจะมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งการได้จับแล้วเนี่ยจะให้ปล่อย หรือว่าจะให้แบบ ปล่อยแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบปกติธรรมดา 100% มันคงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมว่ากลุ่มเหล่านี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะ อย่างน้อยต้องอีก 10 กลุ่มอ่ะที่ยังกำลัง ถึงแม้ว่าการเมืองจะดีขึ้นมาแล้วกลุ่มเหล่านี้ถึงยังจับอาวุธแล้วก็ยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จะเป็น ในรูปแบบไหนในลักษณะไหนนั้นผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่คือกลุ่มเราเนี่ยไม่ยอมวางอาวุธง่ายๆหรอกครับอันนี้คือข้อแรกนะครับว่าจะมีกลุ่มติดอาวุธเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก10กลุ่มกลุ่มที่2เนี่ยการเมืองจะรู้สึกว่าจะดีขึ้น การเมืองจะดีขึ้นไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งหรือไม่ไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งหรือว่าไม่มีการเลือกตั้งหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝั่งของประชาธิปไตยหรือว่าฝั่งทหารขึ้นมาเป็น รัฐบาลแล้วเนี่ยมันก็จะมีการ ก็เรียกว่าการเมืองมันจะดีขึ้นอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่า บทเรียนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมามันก็พอจะบอกเราได้ว่าถ้าเราใช้วิธีนั้นวิธีนี้ต่อไปเนี่ยประชาชนจะไม่ทนแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ที่มันจะดีกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างที่3นะครับกองทัพไทยใหญ่จะยิ่งใหญ่ขึ้นอีก ประมาณสัก กองทัพไทยใหญ่จะยิ่งใหญ่ขึ้นแบบ อลังการขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่ากองทัพเจ้าศึกนั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่แค่ในเขตของรัฐฉานใต้ตอนนี้คือขยายไปแทบจะทุกที่ไอ้ที่เป็นการสู้รบกันระหว่างไทยใหญ่กับไทยใหญ่ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นในภาคใต้นะไปเป็นในภาคเหนือแทบติดกับจีนนู่นแสดงว่าขยายขึ้นไปเยอะแล้วแล้วทีนี้เนี่ยการที่ กองทัพไทยใหญ่ของเจ้าศึกโดนจู่โจมนะมันไม่ใช่ว่าจู่โจมจากฝั่งเดียวนะก็คือจะมีว้ามีปลองมีรัชฉานเหนือก็หลายๆกลุ่ม 4-5 กลุ่มมาตีกลุ่มเดียวถึงตอนนี้ยังไม่แตกเลยนะครับก็ยังอยู่ตามรัชฉานตอนเหนือลองคิดดูนะ 4-5 กลุ่มมาตีกลุ่มเดียวยังไม่แตกไม่แตกไม่พอนะครับคืออันนี้เป็นการสู้รบคือเขามาสู้รบเราในบ้านเขาไม่ใช่มาสู้รบในบ้านเรานะ ถ้าเรามาสู้รบในบ้านของ รัฐฉานตอนใต้จริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่มีทางชนะได้หรอกอันนี้ขนาดไปสู้รบปลายแถวนะพวกคุณ 4-5 กลุ่มยังไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเข้มแข็งขึ้นมันจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ในความคิดเห็นพม่าก็อาจจะว่ากลุ่มนี้แข็งจริงๆว่ะขนาด 4-5 กลุ่มไปตียังไม่สามารถแตกได้เลยก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้คือการคาดเดาของผมนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง คิดเห็นอย่างที่ผมคิดเห็นไหมหรือว่าแตกต่างยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาฟังกันดูนะครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับความคิดเห็นนะครับ ยังไงก็คือความคิดเห็นความคิดเห็นแต่ละส่วนบุคคลก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดใดประการหนึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากครับ